ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กรกฎาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ดับเต็มล่างดับเต็มล่าง เบ่งปันดับเต็ม เบ่งปันดับเต็ม9นะ เบ่งปันดับเต็ม9นะ เบ่งปันดับเต็ม9เต็มเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เดี๋ยวท่านที่แล้วก็เบ่งปันดับเต็ม9เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเต็ม9ใบนี้ครับผมแนวทันวิ่งบน2ตัววิ่งล่าง2ตัวท่านผู้ชม วิ่งบน7 9วิ่งล่าง95แนวทันวิ่งบนล่าง ท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ10หน่วยล่างครบ เบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน0 5 8 1 2 4 6 7 0 5 8 1 2 4 6 7นะท่านผู้ชม ก็เบ่งปัน8ตัว เบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม หลานกล้วยบิน หลานกล้วยบินนะใบนี้ก็เป็นอดีต ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นอดีตสรุปแล้วผ่านคู่29ผ่านคู่29 ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับผม50 450 4540นะ หลานกล้วยบิน เจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับบนตัวเดียว แบ่งปันดับ8ตัวเดียวนะแบ่งปันดับ8ตัวเดียวนะ ก็เป็นแนวทางดับบนตัวเดียว เป็นแนวทางดับบนตัวเดียวเนาะ ดับ8ตัวเดียวแนวทางที่แล้วก็ดับ0นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ8ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่10หน่วย2สูตร10หน่วยล่าง2หน่วยล่าง ก็แบ่งปันเที่ยวที่1 7 8 1 2 3แล้วก็8 9 0 1 5นะ7 8 1 2 3แล้วก็8 9 0 1 5ก็จับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมนะจับคู่เอาเองนะ ยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับเด่นเหนือ110หน่วยแบบ110หน่วยแบบ3ตัว5 4 5ชน5ก็เหลือ4กับ5นะ วิ่ง4กับ5วิ่ง4กับ5วิ่ง2ตัว ให้พิจารณาอดีตที่แล้วก็ผ่านนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็เบ่งปันตาราง 197056 วิ่งบน 660 661 665 667 669 วิ่งล่าง 50 51 56 57 59 นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางหลัก10 2สูตรชน หลัก10 2สูตรชนนะ91 91 นะ 91 แบ่งปันชูน9กับ1หลัก10หลัก10ล่างนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลไปต่อกันเลยใบนี้ครับธนพัท แบ่งปันแนวทาง3ตัวบนเนาะ2ตัว แบ่งปัน2ตัวแล้วก็3ตัวบนล่างเนาะ3ตัว6 4 6 6 2 8 7 4 6 7 2 8 6 3 7 6 7 9 7 3 7 7 1 9แล้วก็ส่วนชุด2ตัวก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนชุด2ตัวก็ แบ่งปันหลายคู่นะแต่ก็เน้นคู่ที่วงกลมสีแดงนะเคปหน้าจอได้ ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ชุดโบน ครบ 52 92เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ509 0959 0959นะท่านผู้ชม0959นะ ยังไงก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็เป็นแนวทางเพน แบ่งปันแนวทาง3สูตร รวมชุน และก็จับคู่นะท่านผู้ชม52 92แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเด่น7ตัวเดียวเนาะ เด่น7ตัวเดียวจับคู่7 5 7 6นะ7 5 7 6นะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้เพนเพน ชุดเด่นบน ก็แบ่งปัน2กับ7จับชุด7 2 7 5 2 7 6 2 8 5 2 8 6 4 7 5 4 7 6นะ ก็แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทางด้วยขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ หลักร้อย ชูน สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะโต้ย ชูน7 2 8 6อดีตผ่านแนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันชน4ตัว บางครั้งก็ชนน้อยตัวบางครั้งก็ชนหลายตัวแนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันชน4ตัว7 2 8 6แต่ท่านก็เน้นแค่2 8 6นะ เน้น3ตัวหลักร้อย ใบนี้ครับม่ำนะแบ่งปัน09 09นะท่านผู้ชมนะแบ่งปัน2ตัว มันแบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เดตาแบ่งปันชุดเต็มล่างท่านผู้ชมแบ่งปัน07 47 87 27 09 49 89 29 01 41 81 21 31 40 80 20นะ ชุดเต็มล่างท่านผู้ชมเดตาเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับเสียนท่าทราย เสียนท่าทรายท่านผู้ชมนะ แบ่งปันเด่นแปกรอง9เด่นแปกรอง9เนาะ แบ่งปัน2ตัวเด่นตัวเดียวรองตัวเดียวเนาะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็คงเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม